มาก
เออแล้วก็นี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่ง
อะไร
อ่าประหยัดค่าใช้จ่ายงานศพครับ
อะยังไงฮะ
อ้าว
เผาเลย
เผาเลยอ๋อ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 
ก็เผาเลยไงเออคือไม่ต้องไป เช่าเอ่อวัดไม่ต้องอะไรมากมายเลยเออเพราะตะ
ไม่ต้องไปสวด ไม่ต้องไปสวดไม่ต้องใส่ซองพระ
ไม่ต้องใส่เลย
แค่ไปเสียค่าน้ำมันแล้วก็ใส่ซองพระไตรนิดนึง
อืมแล้วก็เผาเลยครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะอันนี้คือคุณงามความดีของไอยุทธนะฮะ
นะ แล้วก็เผาเลยอ่าโอเค นะครับสุดยอดของความที่มันบอกว่าอะไรนะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนอดทนสู้ไปอีกหน่อยนึงนะฮะรอวัคซีนด้วยนะครับขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตประชาชนคนไทยมึงทำได้แค่นี้เหรอนะฮะศักยภาพของรัฐบาลชุดนี้มีทำได้แค่นี้เหรอ
อืม
ผมถามจริงๆนะฮะกำไรที่มึงซื้อขายวัคซีนเงินทอนที่มีจากการซื้อขายวัคซีนเนี่ยมึงทำไมไม่มาช่วยประชาชนเอากำไรตรงนั้นมาช่วยประชาชนผู้สูญเสียอย่างที่น้องไอซ์พูดไปประชาชนสูญเสียอะไรไปบ้างครอบครัวหนึ่งต้องเสียพ่อต้องเสียแม่ต้องเสียลูกสาวต้องเสีย ปู่ย่าตายายไอ้เหี้ยมึงเยียวยาเขายังไงไม่มีมึงก็ถือว่าผู้เสียชีวิตจากโควิดนะฮะบางคนไปฉีดไปฉีดวัคซีนมาก็ตายนะฮะก็ล้มตายไปนะฮะทั้งทั้งที่เขายังอยู่เฉยๆอยู่ดีๆเขาก็ไปฉีดวัคซีนเขาก็ไปตายนะมึงคิดกันดีๆฮะมึงเยียวยาอะไรให้เขาบ้างไหมนะฮะนะครับประชาชนล้มตายไปเนี่ยวันนี้อีกกี่คน
เจ้าสัวกำไรเก้าแสนล้านบาท
อ่า
กำไรเก้าแสนกว่าล้านบาท
นะครับ
อ๋ออันนี้มีข้อมูลมานะฮะบอกว่าเจ้าสัวนะฮะมีกำไรเก้าแสนล้านบาท
อ่าทำให้รถไม่ติดอ่า ด่าเลยครับด่าเลยครับอ่าเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยกองเชียร์ประชาธิปไตยก็จะบอกอย่างเดียวว่าเพราะอดทนอดทนลนไม่ไหวแล้วเนาะเพราะว่า
อืม อ่าแล้วก็เพิ่มเพิ่มโรงรับจำนำขึ้นมาอีกนะฮะอ่า
อ่ะ มึงคิดอย่างเดียวไอสัตว์จะให้ไปเปิดโรงรับจำนำแล้วกูจะมีอะไรไปจำนำล่ะไอ้เหี้ย
อ่า เออ
หมด
ต้องย้อนถามหน่อยไอ้เย็ดแม่
เราจำนำที่อะไรอ่ะ
นะฮะ รถกูก็จำนำแดกไปแล้วไอสัตว์นะฮะนะครับ
อืมเหลือเหลือเหลือแต่กระโปง
เหลือแต่กระโปงนะฮะจะไปจำนำมึงจะไปขยายโรงรับจำนำไอ้เหี้ยความคิดไอ้เย็ดแม่นะฮะ
นะฮะ เออความคิดดีมากเห็นไหมฮะอ่าเมื่อกี้ออกไปหรือยังครับ
ออกหรือยัง
อ่าที่มาแนะนำว่าให้พวกเราบริหารประเทศ
นะฮะ
เองบ้างจะเป็นอย่างไรนะฮะ
กูว่ากูถ้ากูบอกจริงๆนะถ้ากูขึ้นไปเป็นนายรัฐมนตรีนี่ไอ้เหี้ยกูจะบอกไว้เลยว่าสาธารณสุขหรือข้าราชการนี่ต้องรับใช้ประชาชนกูจะพูดแม่งคำเดียวเลยไอ้สัตว์ใครไม่ทำกูไล่แม่งออก
อืม อ่าแล้วก็นี่ความดีของมันอีกอย่างนะฮะลดประชากรในประเทศ
นะฮะ ได้เยอะ
<laughs> ตายตายวันละสองร้อยสามร้อยอย่างนี้นะฮะอันนี้คือความดีของมันลดประชากร
ครับ ครับ
นะฮะอ่ายาบ้าราคาถูกอ่า
อ่าอ๋อยาบ้าราคาถูก
เออทำให้เด็กช่างรักกันอ่าอ่า
อ่าทำให้เด็กช่างรักกัน
อ่าใช่นะฮะอืม
อ่าอ่าเอาเอามีความดีอีกไหม
อันนี้ก็ อ่าคงคงไม่มี
เอาถนนโล่งถนนโล่งอ่าถนนโล่งแล้วอ่า
อ่า คงคงไม่มีแล้วมั้งอ่า
นะครับอ๋อเพิ่มลงจำนำอ่า
อ่า
ให้ทำให้เด็กช่างเลิกตีกันนู่นตีม็อบนะ
อ่า อ่าไปไปไปตีกับคอฟอไปตีกับคอฟอ
ไปไปตีตำรวจ
อืม
อ่านะ
อ่าแล้วก็ผมเห็นประยุทธ์ดีครับน้ำมันแพงชิบหาย
ฆ่าตายหมดเอออ่ะฆ่าตายหมดก็ใช่
อืม อืม อืม
ฆ่าตายหมดนะ
อ่า
น้ำมันแพงชิบหายอ่ะโอเค
อ่าชุมพลบอกว่าพี่จอร์จเป็นนายกแทนประยุทธ์น่าจะแก้ปัญหาแทนได้แน่นอนโอ้
โอ้โห
ไม่กล้าล่วง
ไม่ก้าวล่วงฮะไม่ก้าวล่วง
ไม่ไม่กล้าล่วงไม่กล้าล่วงนะฮะ
นะครับเป็นเสียงของประชาชนดีกว่านะฮะ
อ่าแล้วก็อันนี้นะฮะคำนึงบอกว่าพูดถึงทักษิณหน่อยครับ
อืม
อ๋อ คือทักษิณนี่นะฮะบอกตามตรงถึงแม้ว่าเขาจะโกง
อืม
เขาจะแดกเขาจะยัดหาแต่
ไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง
ประชาชนไม่เดือดร้อนเหมือนตอนนี้ นะฮะ
ใครใครชอบคำนี้กดหนึ่งฮะ
อ่า
พี่น้องครับ
มีบางท่านนะฮะ เพื่อนในเฟซผมหลายต่อหลายคน
ว่า
ถึงกับลงเฟซบอกว่า
อืม
ท่านครับ กลับมาโกงมากิน อีก สักรอบได้ไหมผมขอร้องเถอะ
เออ นะฮะ
อันนี้ คือพูดก็พูดนะฮะคือไหนๆก็คอมเมนต์เข้ามาว่าพูดถึงทักษิณนิดนึง ถึงแม้ว่ารัฐบาลของทักษิณเขาจะโกงเขาจะกินแต่ไม่เคยทำให้พี่น้องประชาชนของเขาเดือดร้อน
ถูกต้องครับ
เขามาหากินได้อย่างคล่องตัวอย่างสะดวกสบายแม้เขาจะแดกเขาจะโกงนะฮะไม่เหมือนยุคไอ้เฮียนี้ยุคสิบเอ็ดไฮโล
อ๋อ <laughs> ครับ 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 แดกเรียบ
มันโกงมันแดกคนเดียว
อืม
แดกเรียบ
แดกไม่ขี้
โดยที่ เออไม่แบ่งปัน แต่รัฐบาลชุดอื่นที่ผ่านผ่านมา เขาแดกกันทุกชุดครับรัฐบาลชุดไหน
เขาก็แดกฮะ
เขาก็แดก
ทุกยุคแหละ
ทุกยุคทุกสมัยครับไม่ใช่ว่ายุคไอ้ที่พวกมาอวยอวยเนี่ยไอ้พวกขนมหวานหลายเส้นหลายสีเนี่ย
อ่า
นะฮะยุคนี้แม่งแดกแดกเช็ดแดก ประชาชนลำบากเดือดร้อน
อ่า
แล้วพวกมึงเดือดร้อนไหมล่ะ
เออ เดือดร้อนดิไอสัตว์ร้องไห้ร้องโฮม
แต่มึงเดือดร้อนแต่มึงไม่กล้าออกมาพูดมึงอายใช่ไหมไอ้สัตว์
อืม อวยอย่างเดียวไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
มึงอวยอย่างเดียว
อืม
อวยไม่ลืมหูลืมตาแต่ชีวิตพวกมึงก็เดือดร้อนเหมือนกับกู
นะ อืม
นะ
มึงก็ยังหลับหูหลับตาอวย
เออ แล้วที่มาโอดควรนะฮะขายบ้านขายรถ
ครับ มึงจะโอดควรทำควยอะไรอ่ะ
ท่านก็คงจะรู้ว่าบุคคลคนนี้เป็นใคร
อ่า
เป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปี๊ดไล่เขาเออแล้วทำไมมึงไม่เป่านกหวีด
อ่า ไล่ประยุทธ์มั่ง
เออ
ไอ้เหี้ย
มึงจะได้ไม่ต้องไปขายบ้านขายรถ
ครับ
นะ
อ่า
เออ มึงยังหลับหูหลับตาอวยมันอีกโถอีแม่เย็ด
แต่พวก
<laughs> นะฮะ
เพียรบอก
เอ่อ เมื่อกี้มีน้องคนหนึ่ง Messenger มาบอกใน Messenger เลยบอกว่าตอนนี้ยุคประยุทธ์ดีอย่างหนึ่ง
ดีไง
โลงศพขายดีมาก
เออผลิตแทบไม่ทัน
ผลิตแทบไม่ทันนะโลงศพขายดีจริงๆ
เอออ่ะอ่ะ อ่ะมึงอวยกันเข้าไป
อ่า อ่านะฮะอ่านะครับ
อ่ะ
อ่าก็บอกแล้วไงว่าถ้าพูดถึงทักษิณเนี่ยทักษิณโกงฮะ โกงจริงๆฮะทักษิณโกง
โกงที่สุดแม้กระทั่งเอางี้กว่าอภิสิทธิ์
ก็โกง
อภิสิทธิ์ก็โกง
ครับ
ชาติชายก็โกง
แต่
เผ่าวลิตก็โกงโกงหมด
แต่เขาใช่ แต่เขาไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนแบบนี้
เออ
เขาก็มีวิธีการจัดการของเขาได้รวดเร็ว
ไม่เหมือนยุคเฮียนี่ยุคพญาเฮียปกครองนี่
พูดจริงๆนะพูดจริงๆผมและจอร์จเนี่ยคุยกันมาตลอดไอ้เหี้ยยุคไหนก็โกงหมดนะแต่จริงๆแล้วแม่งไม่เคยมีรัฐมนตรีไหนๆไม่ว่าจะเป็นอภิสิทธิ์นะฮะท่านชาติชายนะฮะท่านชวนหรือกระช่างเนี่ยไม่เคยทำให้ประชาชนเดือดร้อนแบบนี้นะ
ใช่
สลิมมึงแหกหูแหกตาดูด้วย นะฮะ
อย่าไปเน้นแต่ทักษิณ
มึงอย่าไปเน้นทักษิณยิ่งลักษณ์อย่างเดียวไม่ใช่โกงหมดเลยไอ้เหี้ย
ใช่มึงมึง มึงมองยุคอื่นมั่งยุคก่อนทักษิณยุคก่อนยิ่งลักษณ์น่ะเขาโกงแต่ประชาชนเดือดร้อนแบบนี้ไหม
อ่านะฮะ อืม ไม่มี อย่างน้อยๆนะ
ทำมาหากินแบบเออปกติ
ซิมบอกว่าโกงจนใช้หนี้ เอ เอฟ เอ็ม อะไรเนี่ย
ไอ เอ็ม เอฟได้อ่าโกงจนสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเสร็จ
ไอ เอฟหมด เออ เออ
อ่า
อ่าโกงจน
จนได้แค่สามสิบบาท
อ่าได้บาทสามสิบบาทอืมนะมีอีก
บาทเออ จนชาวบ้านมีสินค้าโอท็อป
โอท็อปอีกนะ
โกงจนเป็นเสื้อตัวเป็นเสือตัวที่ห้า
เป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย
โกงจนปันอันเนี้ยโกงจน
ปัญหายาเสพติดเกือบหมดอ่าโกงจนได้รับเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย
ไม่ โกง
เกิงจนประชาชนบอกว่าขอให้ไอ้ทักษิณจอมขี้โกงกลับมาโกงอีกครั้งอ่านะฮะก็จบเรื่อง
อ่า อ่ามึงคิดดูดีๆนะไอไอพวกอ่าขนมหวานเส้นหลายสี
อ่าจบ ก็บอกสลิมก็จบแล้วจะไปพูดอะไรเยอะบอกสลิมก็พอ
อะไร
พี่พี่จอร์ดนี่ผมจะบอกพี่จอร์ดอย่างหนึ่งซ่าลิมคือขนมหวานพี่แต่สลิมไม่ใช่ขนมหวานสลิมคือคนโง่และโง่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 และดักดานนะฮะโง่และดักดานโง่จนดักดาน
นะ
ถ้าซาซาซอโซ่เป็นขนมหวาน
โง่ ถ้าเป็นซอโซ่คือซ่าลิมนะฮะซ่าลิมนะฮะเข้าใจหน่อยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
ซ่าลิมคือขนมที่ผสมกับกะทิแต่สลิมไม่ใช่ขนมสลิมคือคนโง่นะฮะที่โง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 ่นะฮะพี่พี่จอร์จต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะโง่
อืม อืม
double โง่เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะสลิม จะไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่และสลิมจะไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นสลิมมันจะเถียงตลอดจะเถียงแบบข้างๆคู
นี่เนาะ
โง่
ๆเถียงแบบโง่ๆเราจะพูดอะไรเหตุผลอะไรมันจะไม่ฟังเรา
เนาะ
มันก็
มันจะมีช่อง YouTube สลิมหลายช่องช่อง YouTube สลิมก็มีเยอะเราเป็นประชาธิปไตยเราก็ไปเถียงมันไม่ได้ มันจะมีคำพูดที่แถจนสีข้างถลอกไปเรื่อยๆดังนั้นกลุ่มชนเผ่านี้ที่เป็นสลิมเขาจะไม่รับฟังอะไรที่เป็นประชาธิปไตยเลยเขาจะอวยแต่รัฐบาลที่เขาพอใจอย่างที่ไอ้เสรีท่านมันพูดไอ้เสรีนะฮะผมขอเอ่ยชื่อไอ้เสรีนะฮะที่มันบอกว่าแสคะแนนเสียงสามแสนเสียงในกรุงเทพมหานครมีค่ามากกว่าคะแนนเสียงสิบหกล้านเสียงที่อยู่จากต่างจังหวัด
เออ
มันด้อยค่าเสียงคะแนนสิบหกล้านเสียงจากต่างจังหวัดมันหาว่าสามแสนเสียงในกรุงเทพมหานครมีค่ามากที่สุดกว่าสิบหกล้านเสียงอีไอเฮีย
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะฮะผมขอพูดหน่อยละกัน
อ่า
ตอนนี้ได้มาเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับ ด้านข่าวของสบค
โอ
นะฮะใคร้ฟังตอนนี้ก็ถือว่านรกแตกละครับนะฮะนรกแตกแน่นอนนะฮะ
เออ อืมแล้วก็นี่
ใครเชื่อไอเสรีนะถ้าใครเชื่อไอเสรีนี่คือสลิมฮะผมพูดจริงนะฮะ
อืมแล้วก็นี่เขาบอกน้องบอกว่าโอท็อปไม่เก็บภาษีส่งออก
อ่ะ ชัดเจนฮะ
ประชาชนมั่งมีเงินทองพอหมดยุคทักษิณยิ่งลักษณ์ประชาชนแย่กันหมดถูกต้องนะฮะอ่า
ครับผม ไม่ไม่สลิมมันมีอยู่ตรรกะอยู่สองสามอย่างนั่นก็คือเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองยิ่งลักษณ์โกงจำนำข้าวทักษิณโกง ตระกูลชินโกง
อืม
คือสลิมมันจะโกรธมันจะเกลียดแต่ตระกูลชินวัตรฮะ ไอพี่นี้ไอ้นี้พี่น้องต้องเข้าใจนะฮะเขาจะไม่โกรธตระกูลอื่นเขาจะเกลียดแต่ตระกูลชินวัตรเพราะมันโดนล้างสมองอย่างเดียวว่าทักษิณกับยิ่งลักษณ์ตระกูลชินโกงอย่างเดียวแล้วสลิมจะเกลียดคนเสื้อแดงเกลียดนปช มันจะหาว่าคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองอย่างเดียวทั้งทั้งที่เขาตัดสินมาแล้วว่าไอ้สองคนที่ไปเผาอ่ะไม่ได้ผิดแต่ไอ้คนที่ผิดเขายังหาตัวไม่เจอ
อืม
นะฮะ